สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่นี่เป็นไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานของใบแรก 5 เหรียญ ความทุ่มเทความเอาใจใส่ การที่เหมือนการที่คุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้ใครสักคนหนึ่ง ดูแลใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเหมือนการที่ทุ่มเทไป เหมือนไม่ได้รับกับการที่ความรู้สึกที่เติมเต็มในหัวใจของคุณก็ได้นะ เป็นความนิ่งความเงียบหรือการกลับมาดูแลตัวของคุณเอง หรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ เป็น Six of Wands นะครับ เป็นการที่เส้นทางแห่งชัยชนะ โอกาสและความสำเร็จ ทุกเส้นทางเดินมีอุปสรรคและขวากหนาม แต่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทอะไรแล้วเป้าหมายในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่จะไปถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะในตัวของคุณนะครับ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม มีความเข้มแข็งมีความอดทนในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวปัญหา คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งในตัวของคุณนะครับ เป็นการที่5ถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจความรู้สึกที่กับอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้เติมเต็มความรักที่ไม่ได้แคร์ความรักที่ไม่ได้ห่วงใยก็ได้นะ หรือการที่8ไม้เท้าการติดต่อการพูดคุยการสื่อสารนะครับ เป็นการที่เหมือนกับการที่คุณกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวคุณเอง หรือการที่คุณปล่อยกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว กับความรู้สึกที่ทุกข์เสียใจผิดหวังไปแล้วก็ได้นะ 8เหรียญความตั้งใจความทุ่มเท ความพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง หรือการที่คุณเป็นคนที่พิถีพิถันในตัวของคุณเอง มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของคุณเอง เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว ดูแลทุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่าง หรือตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการเงินเงินเก็บ เงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้นะครับ หรือการที่ Knight of Pentacles เป็นการที่มีคนที่ติดต่อหรือการทักทายจากคนแดนไกลที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือได้ข่าวสารในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันในความคิดอาจจะอยากที่จะได้รับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นการที่6ถ้วยคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงวันวานที่เคยมีความอบอุ่นที่เคยมีความสุขมีคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังลืมคุณไม่ได้มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังคิดถึงห้วงเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับเป็นการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนอดีตที่ผ่านมามีการที่กลับมาคิดได้มีการกลับมาตื่นรู้มีการที่เห็นในตัวตนในตัวของเขาก็ได้กับสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมานะครับมีการที่หลังจากที่คุณเลือกเส้นทางที่แตกต่างไปแล้วมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่เป็นความท้าทายเป็นบททดสอบแห่งจักรวาลนี้นะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในตัวของคุณเองนะครับเป็นการที่วิสัยทัศน์การไต่ตองการมองถึงอนาคตความหวังและความฝันอย่างสิ่งที่หวังอย่างสิ่งที่ตั้งใจในตัวของคุณนะครับเป็นการที่ เจอล่าผลของการกระทำผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของความเก็บเกี่ยวความสุขความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวันเวลาสิ่งต่างๆมันเป็นการที่เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณคุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับมีความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาในตอนนี้ของคุณอยู่ก็ได้นะการที่คุณอาจจะมีการที่เหมือนทุ่มเทให้เขาดูแลเขาแต่เหมือนสิ่งที่คุณเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันที่คุณเดินตามเขาในวันเวลาที่คุณไขว่คว้าในสิ่งที่อยากที่จะได้รับความรักกลับมาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณดูแลในวันนี้เป็นฝ่ายที่คุณนิ่งขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่มีการเดินไปข้างหน้าในตัวของคุณ เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะก้าวเดินไปข้างหน้าในตัวของคุณเองแล้วก็ได้มีคนที่เสียดายมีคนที่เสียใจมีคนที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือการที่มีการที่ดึงดูดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่เคยคุ้นเคยพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนคนที่มีศีลมีธรรมคนที่เข้ามาเหมือนเป็นคนที่สนับสนุนซึ่งกันและกันในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะครับเป็นการที่ มีการที่ เข้มแข็งในตอนนี้หรือการที่เดินทางในช่วงนี้ก็ได้การเดินทางครั้งใหม่ในตอนนี้ของคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุดินนะครับความรักที่เสียใจเป็นยังไงมานะครับเป็นการที่ The Chariot นะการที่คุณอาจจะอดทนกับสิ่งที่ผ่านมามากพอแล้วก็ได้เพราะกับการที่คุณทำเพื่อใครพยายามทำเพื่อเขาแต่การที่คนคนหนึ่งไม่ปรับตัวของเขาเองก็ได้นะเป็นการที่เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาประสบการณ์ที่เติบโตขึ้นในตัวของคุณเองนะการเรียนรู้กับสิ่งต่างๆการเรียนรู้สิ่งใหม่การเรียนรู้โลกใหม่หรือมีคนที่ไปเรียนรู้มาก็ได้นะหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ไปเรียนรู้มามันจะมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าคุณคือคนที่ห่วงใยว่าคุณคือคนที่ช่วยเหลือว่าคุณคือคนที่ทุ่มเทให้กับเขา7ถ้วยมีคนที่เลือกเส้นทางเดินผิดไป โอกาสต่างๆหรือโอกาสต่างๆเส้นเดินทางต่างๆในตัวของคุณคุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ของความเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือการที่ยังมีเยื่อใยความผูกมัดยังตัดใครจากในความรู้สึกไม่ขาดทำไมยังถึงยังตัดใครจากความรู้สึกไม่ขาดเพราะความมีเยื่อใยเพราะความอบอุ่นที่คุณมอบให้กับคนที่คุณรักให้กับคนที่คุณเอาใจใส่การดูแลของคุณคุณเป็นคนที่ดูแลใครพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะมั่นคงในเรื่องความรักของคุณนะครับแต่คนคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้แคร์หรือไม่ได้มั่นคงในหัวใจซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมานะความที่คุณอาจจะเดินหน้าไปสู่วันข้างหน้าหรือการที่คุณปล่อยกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นการเดินทางหรือการ move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาในตอนนี้ของคุณก็ได้นะการที่คุณถอยออกมาจะมีวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งคิดได้คนคนหนึ่งที่ตื่นรู้คนคนหนึ่งที่ เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเป็นการที่โหยหากับวันเก่าอดีตที่ผ่านมาในตอนนี้ของเขาก็ได้ King of Swords นะครับราชาถือดาบคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีอีโก้เยอะคนที่ใจร้อนคนที่เจ้าอารมณ์ก็ได้นะหรือการที่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่เคยอุปถัมภ์คนที่คอยค้ำจุนเขาเป็นการที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วชาวธาตุดินเนี่ยดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยทุกๆอย่างทุ่มเททุกๆอย่างแก่คนที่คุณรักนะครับเป็นการความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจหรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะหรือมีการแอบสืบแอบส่องกันไปมาอยู่ด้วยก็ได้นะครับเป็นการที่อาจจะมีการ The Fool นะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่การหลุดพ้นหรือคนคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมา ในวันที่เขาหลุดไปจากคุณเนี่ยเขาเหมือนดูฟูเขาเหมือนล่องลอยไปวันๆหรือการที่เขาไปพบเจอใครก็เหมือนเขาเจอคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เขาไม่มีความมั่นคงในเรื่องการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตความเป็นครอบครัวด้วยกันไม่เหมือนตอนอยู่กับคุณคุณเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกับเขาคุณเคยมีเป้าหมายเดียวกันมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี Knight of Cups นะครับเป็น10ถ้วย ความอบอุ่นความเป็นครอบครัวการที่มีความอบอุ่นหรือการที่มีความหวังความฝันด้วยกันที่จะมีครอบครัวเล็กๆหรือการที่มีเป้าหมายในเส้นทางเดินด้วยกันและกัน Six of Cups เขายังลืมคุณไม่ได้เขาก็ยังเอาความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้เขามันยังอยู่ในความรู้สึกของเขานะครับเป็นโอกาสที่เขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น ใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันด้วยก็ได้ความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาของคนคนหนึ่งนะครับการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือการเอาใจใส่ในตัวของคุณเดทจบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับหรือการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินในเส้นทางเดินก้าวเนี่ยมีทั้งความสุขความสมหวังความผิดหวังความ ไม่ได้ดังที่วางไว้แต่คุณจะยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในตัวของคุณเองนะเป็นการที่คุณเห็นในความทุกข์ในความเศร้าในความเสียใจในจิตใจของตัวของคุณนะครับเป็นการที่อธิษฐานหรือการที่มีสติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการที่คุณไปนั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะครับเป็นการที่สามไม้เท้าความหวังถึงเรื่องอนาคตต่างๆที่คุณวางไว้ที่คุณคาดการไว้การขยับขยายมีคนที่ทักทายมีคนที่ติดต่อมีคนที่ไม่ได้ยุติธรรมกับสิ่งที่ผ่านมาหรือมีข้อตกลงในเรื่องคำมั่นคำสัญญาที่ยังตัดกันไม่ขาดด้วยก็ได้หรือมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะครับ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีความเก่งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มองทุกๆอย่างด้วยความเป็นจริงนะคุณเคยเรียนรู้กับคนคนนี้มาแล้วคุณรู้ถึงนิสัยใจคอเขาคุณรู้ถึงความคิดเขาคุณรู้ถึงจิตใจเขานะครับเป็นการที่จัดเม้น การหลุดพ้นหรือผลวิบากกรรมที่ยังคุณกับเขายังหลุดพ้นกันไม่ได้ก็ได้มีคนที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการที่ถือกำเนิดใหม่ก็ได้นะการหมดทุกข์หมดโศกหมดทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณแล้วก็ได้มีคนที่ยังตัดกับความรู้สึกสองถ้วยความผูกพันความผูกมัดคู่คนที่สัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่คนที่สัญญาคู่คนที่เกื้อกูลคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เกื้อหนุนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะครับเป็นการที่เข้ามาเรียนรู้แล้วเริ่มต้นกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับไพ่อยากที่จะบอกอะไร กับคุณนะครับขอดู พลังงานปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ มี10ถ้วยนะการดูแลความห่วงใยความเป็นครอบครัวหรือตอนนี้มีการที่คุณอาจจะดูแลในครอบครัวในตอนนี้ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะหรือการเอาใจใส่คุณเป็นคนที่เติมเต็มกับทุกคนที่อยู่ในครอบครัวเป็นคนที่เอาใจใส่เป็นคนที่ดูแลเป็นคนที่ปกป้องก็ได้นะ Queen of Swords เนี่ยคือราชินีถือดาบลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วโอกาสต่างๆมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าถ้ามี Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนที่ก้าวผ่านปัญหาในเส้นทางเดินต่างๆในตัวของคุณเอง Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่มีความขยัน active หรือตอนนี้เป็นการที่คุณโฟกัสถึงเรื่องงานการ active เรื่องงานเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่มีความมุมานะในเรื่องการงานนะครับ Eight of Cups โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะเพราะมี Eight of Cups ขึ้นมานะครับ The Empress คนที่เกื้อหนุนคนที่เข้ามาคอยห่วงใยคนที่เข้ามาคอยดูแลและเอาใจใส่คุณนะครับเป็นการชั่งใจการลังเลความพยายามความประคับประคองมีคิงถือดาบเนี่ยอาจจะมีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานของไพ่คู่โอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับการเรียนรู้ โอกาสที่ได้ความรัก ครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะเพราะมีการที่มีโชคชะตาวันเวลาที่มีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้นะเป็นการที่มี โชคชะตานะนำพา ให้คุณกับเขาพบเจอคู่คนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับคนที่มองตาและรู้ใจคนที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจกับการกระทำหรือคำพูดที่ไม่ดีของเขานะเป็นการเอาใจใส่เป็นการมีความหวังถึงอนาคตร่วมกันนะครับของชาวธาตุดินนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่เข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์นะครับ Queen of Wands คนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยอาจที่จะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้หรือมีเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะหรือคนเก่าๆคนเดิมๆหรือคนที่เคยห่างหายไป หรือคนที่คุณเคยคบด้วย หรือคนที่คุณเคยคุยด้วยก็ได้นะ การ move on หรือการที่กาลเวลาจะเป็นการคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะสำหรับบางท่านอาจจะอยากที่จะ move on ออกจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนก็ได้นะสำหรับบางท่านอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับบางท่านอาจที่จะยังเสียใจและผิดหวังในเรื่องความรักยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ให้กับสิ่งใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดทจบเลิกรานะครับเป็นการที่มีการที่เหมือนมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ก็ได้นะการวนกลับการหวนคืนความเจ็บปวด Knight of Cups การเริ่มต้นที่ดีคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองเพราะคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกัลยาณมิตรที่ดี คอยดูแลเขาคอยช่วยเหลือเขาคอย support เขาด้วยก็ได้นะครับ The Emperor นะ คนชาวเมษธาตุไฟหรือการที่มีคนที่ ดูแลและห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกด้วยก็ได้นะครับเป็นการที่8เหรียญทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิต มันขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาระหว่างคุณกับเขานะเทิดคนที่ไม่มีบุญแล้วหรือหมดบุญต่อกันหรือการกระทำต่อกันแล้วก็ต้องจบก็ต้องเลิกลากันไปนะครับ รอคนที่ใช่สำหรับเรานะการเริ่มต้นหรือการที่คุณอาจจะไปไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบเจอคนที่เข้ามาเกื้อหนุนคอยเกื้อกูลคอยเอาใจใส่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในช่วงนี้ก็ได้นะครับเป็นการที่มองถึงอนาคต มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของคุณเองในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เรารู้ว่าวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจสู่ความประสบความสำเร็จสู่เป้าหมายแห่งชัยชนะมีคนที่ห่างกันโดยระยะทางหรือแตกต่างกันโดยระยะทางด้วยก็ได้นะครับเป็นการที่ The Hermit ชาวกันลัคนากันหรือช่วงนี้ชาวธาตุ ดินอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นการที่การถอยออกมาความจริงความชัดเจน การยอมรับกับความเป็นจริงและกับความเป็นไปในปัจจุบันของคุณถ้าคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคุณอยากที่จะได้รับคนที่เอาใจใส่คนที่ชัดเจนในหัวใจซึ่งกันและกันนะครับมีการที่มีคนที่เหมือนเป็น เหมือนตอนเนี้ยเหมือนคุณกับเขาที่ได้พบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกันนะครับมันเหมือนพรหมลิขิต ให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ สองดาบเป็นพลังงานความลังเลการปิดกั้นการมีกำแพง การลังเลของคุณ คุณอาจที่จะยังลังเลในการกระทำของคนคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณผิดหวัง เคยทำให้คุณเศร้า เคยทำให้คุณเสียใจ อยู่ด้วยก็ได้นะ มีคนที่อยากกลับมาขอโทษ ในตอนนี้มีคนที่คิดเยอะคิดมากก็ได้กับปัญหาที่คนคนหนึ่งเป็นคนที่ก่อไว้เอาบุคคลอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Pentacles ความนิ่งของคุณ การกลับมานิ่งยิ่งนิ่งยิ่งมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานความมั่นใจในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างแล้วนะ กับการที่คุณเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นนะครับ เป็นไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะ เป็น The Temperance การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเส้นทางเดินของคุณ Strength ความเข้มแข็งคุณอาจจะไม่ strong กับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะ คนที่ห่วงใยกัน คนที่ดูแลกัน จะเข้ามาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะ เป็นติบเหรียญความมั่นคง ความมั่นคง เงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณ เป็นไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินในอนาคตข้างหน้าในสิ่งที่คุณเก็บเงินนะครับ เป็นการที่จัสติกนะเกณฑ์กฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ The Sun ความอบอุ่น The Hierophant นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Knight of Cup นะครับ เป็นการที่ Knight of Cup King ถือถ้วยนะมีไพ่ของ The World นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นการที่มีคนที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วเริ่มต้นพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาเกื้อกูล เข้ามาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกร ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ ว่าเขาจะพร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะดูแล และพร้อมที่จะมั่นคงในเรื่องความรัก กับคุณ หรือเปล่านะครับของชาวธาตุดินนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ